บทที่ สิบห้า แม้แต่เสือเบงกอลยังผวา วังหอมั่งที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้เห็นฉากนี้โดยธรรมชาติ มันเป็นเสือโคร่งเบงกอลตัวโตเต็มวัย แม้ว่าขนาดของเสือโคร่งเบงกอลตัวนี้จะเทียบกับเสือโคร่งไซบีเรียไม่ได้ แต่มันก็ไม่เล็กในบรรดาเสือ มันดูเหมือนเสือโคร่งไซบีเรียที่ตัวเล็กกว่า ไม่เพียงแค่นั้นเสือเบงกอลยังพูดว่าหยุดวิ่งมันไม่มีประโยชน์แม้ว่าคุณจะวิ่งจนถึงรุ่งสางก็ตาม หวังเถิงตราบเท่าที่คุณยอมจำนนอย่างเชื่อฟังและยอมแพ้ในภารกิจเมื่อภารกิจจบลงคุณสามารถเข้าร่วมทีมของเราได้ฉันยังสามารถให้คุณยืมได้สองร้อยคะแนน เห็นได้ชัดว่าเสือเบงกอลตัวนี้ต้องการรับสมัครเขา ท้ายที่สุดสมาชิกในทีมของเขาล้วนมีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นอกจากนี้เขายังเป็นเสือชีต้า เสือชีตาไหรยังมีความโดดเด่นในห่วงโซ่อาหารของนักล่าบนบกอีกด้วย เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แวงเทงมีคุณสมบัติเข้าร่วมทีมของเขา เมื่อได้ยินคำพูดของเสือโคร่งเบงกอลที่อยู่ข้างหลังเขา วังเต็งไม่ได้พูดแต่เขาค่อยๆชะลอตัวลง เสือเบงกอลยิ้มกับตัวเองคิดว่าคำพูดของเขามีผลบางอย่าง เสือโคร่งเบงกอลจึงค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลงเขาไม่ได้กดแรงเกินไปและให้เวลาอีกฝ่ายคิด หากหวังเต็งตั้งใจที่จะวิ่งหนีเสือโคร่งจะต้องใช้ความพยายามบางอย่างในการพาเขาลง อย่างไรก็ตามเมื่อเสือเบงกอลเห็นพุดเดิ้ลตัวน้อยอยู่ในพุ่มไม้ไม่ไกล เขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมของแวงเถงที่นี่ กล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่พวกเขาฆ่าหวังเถิงและพุดเดิ้ลตัวน้อยตัวนี้ ภารกิจของพวกเขาก็จะเสร็จสิ้น ครู่หนึ่งเสือโคร่งเบงกอลชะลอความเร็วลง แต่มันกำลังเข้าใกล้พุดเดิ้ลตัวน้อย หากหวังเต็งต้องการช่วยเพื่อนร่วมทีม เขาจะต้องถูกรั้งไว้อย่างแน่นอน ในเวลานั้นเขาจะไม่สามารถหลบหนีได้เช่นกัน ตามที่คาดไว้เสือเห็นว่าวังเต็งหยุดอยู่ในเส้นทางของเขา แวงเถงพูดกับพุดเดิ้ลตัวน้อยด้วยความตกใจและโกรธ แอล ยู เอ เค ยี ทำไมคุณถึงมาที่นี่ แน่นอนเขาแค่แสดงเป็นเสือเบงกอลการแสดงของเขาน่าเชื่อจริงๆ เขารู้ว่างูหลามที่สัญญาว่าจะช่วยพวกมันมักจะซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ ทันใดนั้นเสือโคร่งเบงกอลก็ยิ้มอย่างมีเล่ห์ใน วังเต็งหยุดวิ่งมองไปที่เพื่อนร่วมทีมของคุณ คุณมีสกอตติชอโฟไอและพุดเดิ้ลหนึ่งตัวคุณจะถูกกลับไปสู่ความตายไม่ช้าก็เร็วหากคุณอยู่กับสมาชิกในทีมเช่นนั้น เข้าร่วมทีมล่าสัตว์ของเรา ตอนนี้ทีมของเรายังไม่แข็งแกร่งนักแต่สมาชิกของเราล้วนเป็นสัตว์ที่มีศักยภาพบนบก ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะกลายเป็นทีมชั้นนำเช่นกัน หลังจากได้ยินคำพูดของเสือเบงกอลวังเต็งก็เงียบไปหลังจากเงียบไปนาน เขาก็พูดว่า โอเค จากนั้นเขาก็ถอยกลับไปด้านข้างดูหมดหนทางและยอมจำนนต่อชะตากรรมของเขา เสือเบงกอลอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขดี แวงเถงฉันจะดูแลคุณหลังจากที่ฉันกำจัดเพื่อนร่วมทีมของคุณ หลังจากภารกิจเสร็จสิ้นคุณสามารถเข้าร่วมทีมกับเราได้ทันทีฉันจะให้คะแนนภารกิจสองร้อยคะแนนแก่คุณโดยตรง เมื่อได้ยินสิ่งนี้พุดเดิ้ลดูโกรธจัดและถามอย่างโกรธเคืองกัปตันคุณทำแบบนี้ได้ยังไง ผู้หญิงเกิดมาพร้อมกับทักษะการแสดงที่ดี ถ้าเขาไม่รู้เรื่องราวภายในหวังหมั่งคงถูกหลอกโดยการกระทำของพุดเดิ้ล เสือเบงกอลหัวเราะเยาะฉันแค่ไม่อยากถูกขยะอย่างคุณลากลงมา ว่าแล้วเสือโคร่งเบงกอลก็เดินไปหาพุดเดิ้ลตัวน้อย หากไม่มีความช่วยเหลือจากแวงเถงการฆ่าพุดเดิ้ลตัวน้อยนี้คงง่ายเหมือนเหยียบมด พุดเดิ้ลตัวน้อยแสดงอาการสั่นสะท้านและร้องขอด้วยความตื่นตระหนก เสือใหญ่ขอฉันเข้าร่วมทีมของคุณด้วยได้ไหม คุณช่วยให้คะแนนภารกิจสองร้อยคะแนนให้ฉันด้วยได้ไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้เสือโคร่งเบงกอลเผยรอยยิ้มที่ดุร้ายและเหมือนมนุษย์ฉันขอโทษทีมของเราไม่ต้องการถังขยะ คำพูดเหล่านี้แทบจะทำให้พุดเดิ้ลตัวน้อยบินออกจากที่จับแม้แต่วังหอมั่งที่ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ก็แทบจะอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆ จากมุมมองที่เป็นกลางหวังหอมั่งชอบทัศนคติของเสือโคร่งเบงกอลตัวนี้มาก เขาก็คงทำเช่นเดียวกัน ท้ายที่สุดหวังหมางก็เข้าใจระบบของ Beast God Space แล้ว ใน Beast God Space กฎข้อเดียวคือการแข็งแกร่งขึ้นหรือถูกกำจัดและรอความตาย เฉพาะผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดในพื้นที่ที่เรียกว่า Beast God Space และแข็งแกร่งขึ้น ผู้อ่อนแอถูกกำหนดให้กำจัดหรือถูกฆ่า แน่นอนว่าแวงมังต้องช่วยพุดเดิ้ลตัวน้อยนี้โดยธรรมชาติเพื่อผลประโยชน์ของเขาเอง ดังนั้นในขณะที่เสือเบงกอลยังคงเข้ามาใกล้ วังหอมั่งก็เริ่มรวบรวมกำลังของเขาแล้วอี แฟนโอเอล คอควาย พูดตามตรงหวังหมั่งไม่เคยฆ่าเสือมาก่อน ดังนั้นหัวใจของแวงหมั่งจึงเต้นรัว ยิ่งกว่านั้นเสือที่เขากำลังจะฆ่านั้นเป็นเสือที่มีความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ จุดจุดจุดเมื่อเสือโคร่งเบงกอลตัวเต็มวัยเข้ามาใกล้ พุดเดิ้ลตัวน้อยก็ดูตื่นตระหนกและคำรามด้วยความโกรธและสิ้นหวัง อะ มึงตายอย่างสยดสยองไอ้เสือโง่ฉันสาปแช่งคุณ คุณจะถูกฆ่าไม่ช้าก็เร็ว เสือโคร่งเบงกอลชอบมองดูพุดเดิ้ลตัวน้อยสาปแช่งด้วยความสิ้นหวัง เขาสนุกกับการต่อสู้กับมดที่กำลังจะถูกฆ่าตาย พอแล้ว หลับให้สบาย ด้วยเหตุนี้เสือเบงกอลจึงกระโจนเข้าใส่พุดเดิ้ลอย่างดุร้าย อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาถัดมาเสือโคร่งเบงกอลก็รู้สึกได้ถึงอันตราย ต่อจากนั้นเขาก็ดึงร่างกายของเขากลับมาโดยไม่รู้ตัวเขาเปลี่ยนจากกระโดดกลางอากาศเป็นตีลังกาตรงจุดนั้น ในเวลาเดียวกันวังหอมั่งซึ่งเตรียมพร้อมที่จะโจมตีก็ตกตะลึง ปฏิกิริยาของเสือตัวนี้เร็วเกินไป วินาทีต่อมาวังหอมั่งเห็นเสือโคร่งเบงกอลรีบถอยหลังไปสองสามก้าวและเฝ้าดูพุ่มไม้อย่างระแวดระวัง จุดจุดจุดเมื่อเขากำลังจะฆ่าพุดเดิ้ลตัวน้อย จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงอันตราย สิ่งนี้ทำให้เขาหยุดเวลา เมื่อวังเต็งเห็นฉากนี้หัวใจของเขาก็เต้นรัว เขาไม่คาดหวังว่าการรับรู้ถึงอันตรายของเสือเบงกอลตัวนี้จะไปถึงระดับดังกล่าว สิ่งเดียวที่ปลอบใจคือเขาไม่ได้สังเกตเห็นแวงหมั่งซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้แม้ว่าจะสังเกตสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวังเป็นเวลานานก็ตาม ในเวลาเดียวกันเสือโคร่งเบงกอลก็จ้องไปที่พุ่มไม้ที่มองไม่เห็นข้างหน้าเขาอย่างตั้งใจ เขาเดินไปมาชั่วขณะหนึ่งคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับปัญหา หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วเสือเบงกอลก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากพฤติกรรมที่ผิดปกติของแวงเทง บวกกับความรู้สึกถึงอันตรายที่รุนแรงก่อนหน้านี้ และเสือก็แน่ใจว่าเขาไม่ได้รู้สึกผิด ดังนั้นเสือโคร่งเบงกอลจึงคาดเดาได้อย่างรวดเร็วนี่น่าจะเป็นกับดักที่วางแผนไว้ มิฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไป หวังเต็งบังเอิญเจอสมาชิกในทีมคนหนึ่งในขณะที่เขากำลังหลบหนีและยอมจำนนอย่างง่ายดาย ยิ่งเสือคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาพูดกับพุ่มไม้ว่าออกมา ฉันเห็นคุณ ในความเป็นจริงเขาไม่เห็นหวังหมั่งเขารู้สึกเพียงว่าแหล่งที่มาของอันตรายมาจากพุ่มไม้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หวังหมางก็ยิ่งตกใจมากขึ้น เสือตัวนี้ระวังตัวเกินไป เขาถูกค้นพบอย่างนั้นเหรอ เมื่อคิดเช่นนั้นหวังหมั่งก็เลิกซ่อนตัวและค่อยๆคลานออกมาจากพุ่มไม้พร้อมกับร่างงูตัวใหญ่ของเขา เมื่อเห็นงูเหลือมซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ เสือโคร่งเบงกอลที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวงก็ผงะเช่นกัน เขารู้สึกเสียวซ่าที่หนังศีรษะและขนของเขาตั้งตรงปลายเห็นได้ชัดว่าเขาหวาดกลัว บทที่ สิบหก เขาไม่สามารถเป็นไททันไพทอนได้ เขารู้สึกว่าผมของเขายืนอยู่ที่ปลายเมื่อมองไปที่งูหลามที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาก็เต็มไปด้วยความกลัว ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขารู้สึกถึงอันตรายทันทีเมื่อเขาเข้าใกล้พุ่มไม้ในตอนนี้ ด้วยความสัตย์จริงเขาไม่คิดว่างูเหลือมตัวใหญ่ขนาดนี้จะมาซ่อนตัวอยู่ในป่าแห่งนี้ เพียงแค่ขนาดของร่างกายของแวงหมั่งเพียงอย่างเดียวก็ทำให้หนังศีรษะของเขารู้สึกเสียวซ่า ถ้าเขาไม่สนใจและถูกงูหลามตัวนี้ซุ่มโจมตี เขาก็พอจะจินตนาการถึงผลที่ตามมาได้ ในเวลาเดียวกันพุดเดิ้ลตัวน้อยก็ไม่พอใจเช่นกันเธอถามด้วยความโกรธ เสือใหญ่คุณรู้ได้อย่างไร เสือโคร่งเบงกอลตกใจมากแต่เขาเย้ยหยันบนพื้นผิว ฉันแค่รู้สึกว่าทั้งหมดนี้บังเอิญเกินไป นอกจากนี้ทันทีที่ฉันเข้าใกล้พุ่มไม้ฉันรู้สึกได้ถึงอันตรายอย่างมากด้วยการรับรู้อันตรายเบื้องต้นที่ฉันซื้อมา ทั้งแวงเถงและ แอล ยู เอ เก ยีต่างตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดว่าเสือเบงกอลจะซื้อ Danger Perception แม้ว่าจะเป็นการรับรู้อันตรายเบื้องต้น แต่ก็ยังมีราคาแพงมากไม่ใช่สิ่งที่สมาชิกใหม่ของ Beast God Space สามารถจ่ายได้ หัวใจของหวังเต็งทรุดลงตามที่คาดไว้ ผู้ที่สามารถเป็นกัปตันได้ก็ทำได้ดีสำหรับตัวเองไม่มีใครประเมินต่ำไปได้เลย ตัวอย่างเช่นทักษะ Elementary Danger Perception มีราคา สองพัน คะแนนภารกิจ คนอื่นรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์มากนัก มันมีราคาแพงและไม่ได้เพิ่มความแข็งแกร่งมากนัก ดังนั้นน้อยคนนักที่จะเลือกซื้อทักษะสนับสนุนเช่นนี้ สำหรับหวังเถิงคะแนนที่เขาได้รับจากการทำภารกิจให้สำเร็จล้วนใช้เพื่อซื้อการปรับปรุงความเร็ว ดังนั้นความเร็วของเขาจึงเร็วมากเหนือกว่าเสือชีต้าที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ใครจะคิดว่ากัปตันจะไม่ใช้คะแนนทั้งหมดที่มีในการพัฒนาความแข็งแกร่งและซื้อทักษะประเภทสนับสนุนแทน หลังจากฟังคำอธิบายของเสือเบงกอลแล้ว หวังหอมั่งก็พูดไม่ออกเช่นกัน ความรู้สึกที่เรียกว่าอันตรายมีอยู่จริงในสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในระดับที่แตกต่างกัน วังหอมั่งไม่คาดคิดว่าเสือประหลาดตัวนี้จะมีทักษะสนับสนุนที่แปลกประหลาดเช่นนี้ แม้ว่ามันจะไม่ได้เพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขามากนักแต่การรับรู้ถึงอันตรายของเขานั้นน่าเกรงขามมาก นอกจากนี้ยังทำให้การลอบโจมตีก่อนหน้านี้ของแวงหมั่งล้มเหลวอีกด้วย เสือเบงกอลหัวเราะเยาะคุณไม่สามารถเอาชนะฉันได้ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เต็มใจที่จะอธิบายให้ศัตรูฟังมากนักเขาจ้องมองอย่างเย็นชาที่แวงหมั่ง ความรู้สึกของอันตรายที่แวงหมั่งมอบให้เขานั้นแข็งแกร่งเกินไป มันน่ากลัวกว่าศัตรูตัวอื่นๆที่เขาเคยเห็นมาก่อน นั่นแสดงให้เห็นว่าแวงหมั่งกดดันเขามากเพียงใด ในเวลาเดียวกันเสือโคร่งเบงกอลก็งงงวยเช่นกันว่าทำไมแวงหมั่งถึงมาปรากฏตัวที่นี่ วังหอมั่งก็มาจาก Beast God Space เช่นกัน เสือเบงกอลอดไม่ได้ที่จะถามว่าทำไมคุณถึงช่วยพวกเขา พวกอ่อนแอเหล่านี้ไม่คู่ควรกับการช่วยเหลือของคุณใช่ไหม พวกเขาเสนออะไร ฉันสามารถจ่ายให้คุณสองเท่า แวงเทงหัวเราะเยาะก่อนที่แวงหมั่งจะพูดอะไร แน่ใจนะว่าจ่ายสองเท่า เราเสนอสิบล้านและสองเท่าคือยี่สิบล้านคุณแน่ใจหรือว่าคุณสามารถจ่ายสองเท่า ถ้าจำไม่ผิดครอบครัวคุณไม่ได้ร่ำรวย คำพูดของแวงเทงทำให้เสือเบงกอลเงียบไปครู่หนึ่งเขายิ้มและพูดว่าดูเหมือนว่าสวรรค์จะยุติธรรม ครอบครัวของฉันยากจนแต่ร่างกายที่ตื่นขึ้นของฉันไม่อ่อนแอ ถ้าอย่างนั้นมาสู้กันเถอะ ด้วยเหตุนี้เสือโคร่งเบงกอลจึงถอยกลับและคำราม วังเต็งเริ่มวิตกกังวลฆ่าเขาอย่างรวดเร็วเขากำลังโทรหาสมาชิกในทีมอีกสองคนของเขา ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็กระโจนเข้าใส่เสือเบงกอลอย่างหมดความอดทนและเปิดปากที่เปื้อนเลือดเพื่อโจมตี เสือโคร่งเบงกอลพร้อมสำหรับเขาดังนั้นเขาจึงไม่โดนโจมตีง่ายๆเขากระโดดไปด้านข้างอย่างง่ายดายและหลบการโจมตีของแวงเทง ในเวลาเดียวกันเสือโคร่งเบงกอลคอยคุ้มกันวังหอมั่งเป็นส่วนใหญ่ หลังจากนั้นไม่นาน ในขณะที่แวงหมั่งกำลังจะล่าเสือโคร่งเบงกอลตัวนี้ เขาก็ได้ยินเสียงเอะอะดังมาจากระยะไกล เมื่อหันไปรอบๆวังหอมั่งเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่สองตัวพุ่งเข้ามาจากระยะไกล พวกมันเป็นหมีตัวใหญ่และกอริลลาสูงสองเมตร ในเวลาเดียวกันหมีตัวใหญ่และกอริลลาที่วิ่งเข้ามาก็เห็นขนาดของวังหอมั่งพวกเขารู้สึกว่าผมของพวกเขายืนอยู่ที่ปลาย ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังงงงวยพวกเขาจำคนตัวใหญ่ในทีมศัตรูไม่ได้ แล้วงูตัวใหญ่นี้มาจากไหน อาจเป็นงูหลามป่า แต่งูหลามป่าตัวใหญ่เกินไป มันโตได้ถึงสิบสี่เมตรและหนากว่าเอวคนด้วยซ้ำ พูดตามตรงแม้แต่สมาชิกอีกสองคนของทีมเสือเบงกอลก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ท้ายที่สุดนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นงูหลามป่าขนาดมหึมาเช่นนี้ เป็นผลให้พวกเขากลัวเล็กน้อย โชคดีที่พวกเขาคิดว่าสามารถจัดการกับงูหลามป่าได้ จุดจุดจุดหากพวกเขาต้องการดูแลจริงๆก็ควรมีวิธีพวกเขามีความเฉลียวฉลาดที่สัตว์ป่าเหล่านี้ไม่มี ขณะที่พวกเขากำลังคิดอยู่นั้นเสือโคร่งเบงกอลก็พูดว่าระวังตัวด้วยหลามตัวนั้นมีอะไรมากกว่าที่เห็นได้รับการตรวจสอบแล้วคอ เมื่อได้ยินคำเตือนของกัปตันหมีและกอริลลาก็ตกตะลึงและงงงวย เสือโคร่งเบงกอลที่โตเต็มวัยยังคงอธิบายต่อไปว่างูหลามป่าตัวนี้ฉลาดมากยิ่งกว่านั้นคุณไม่สังเกตหรือว่าชายร่างใหญ่คนนี้ดูเหมือนแมดดราก้อนที่เราเคยพบมาก่อนนิดหน่อย เมื่อได้ยินเช่นนี้ทั้งหมีและกอริลลาก็ตกตะลึง หลังจากปรับขนาดของแวงหมั่งอย่างระมัดระวังอยู่พักหนึ่งใบหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ จากนั้นพวกเขาดูเหมือนเห็นผีและร้องออกมาด้วยความสยดสยอง เป็นไปได้ยังไง ไททันไพทอนสูญพันธุ์ไปเมื่อ ห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว เขาไม่สามารถเป็นไททันไพทอนได้ บทที่ สิบเจ็ด หมีบ้าบิน ในขณะที่หมีและกอริลลาตกใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ พวกเขาก็พยายามเดาตัวตนของแวงหมั่ง ด้วย อย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขากำลังจะถามเขาพวกเขาก็ได้รับคำเตือนจาก Beast God Space ทันที ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถยืนยันได้ว่าแวงหมั่งไม่ใช่ผู้เล่นจาก Beast God Space ในกรณีนั้นไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของแวงหมั่งเขาเป็นไททันไพทอนที่ดุร้าย อย่างไรก็ตามมันเป็นเพราะเหตุนี้ทำให้พวกเขาตกใจมากยิ่งขึ้น พูดตามเหตุผลไททันไพทอนน่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แล้วพวกเขาจะอธิบายแวงหมั่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาได้อย่างไร นั่นอาจหมายถึงช่องวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์และนักชีววิทยาไม่สามารถเชื่อถือได้อย่างสมบูรณ์ หรือมากกว่านั้นคือโลกเต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งต่างๆก็ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด ทั้งสองยังตระหนักว่างูหลามยักษ์ที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาคล้ายกับอดีตผู้เล่น Beast God Space แมดดราก้อน มังกรบ้า นั่นคือตำแหน่งและผู้เล่นด้วย เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่พวกเขาเคยเผชิญหน้าระหว่างภารกิจเอาชีวิตรอด คนที่เรียกว่าแมดดราก้อนมีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวและร่างที่แท้จริงของเขายังเป็นงูเหลือมอีกด้วย ยิ่งกว่านั้นเขาไม่ใช่งูหลามธรรมดาแต่เป็นงูหลามที่แลกเปลี่ยนคะแนนของเขากับสายเลือดไททันงูหลาม ย้อนกลับไปตอนที่พวกเขาทำภารกิจเอาชีวิตรอดแม้แต่เสือโคร่งไซบีเรียและสิงโตแหลมก็ไม่กล้ายั่วโมโหมังกรบ้า ในตอนนั้นแมดดราก้อนมีขนาดเท่ากับแวงหมั่งในตอนนี้หมีและกอริลลาสูดลมหายใจเข้าอย่างแรงขณะที่พวกเขาเชื่อมต่อกันในเวลาเดียวกัน พวกเขาทำให้แวงหมั่งหวาดกลัว พวกเขาไม่มีทางบอกได้ว่าแวงหมั่งมีพลังเทียบเท่ากับแมดดราก้อนหรือไม่ อย่างไรก็ตามพวกมันมีขนาดเท่ากันแม้ว่าแวงหมั่งจะอ่อนแอแต่เขาจะอ่อนแอได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้ทั้งสองระมัดระวังวังหอมั่งเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามการต่อสู้ครั้งนี้ต้องดำเนินต่อไป มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จโดยมีวังหอมั่งยืนอยู่ข้างหน้าพวกเขา ทันใดนั้นเสือชีต้าวังเต็งก็เข้ามาใกล้พวกเขาจากระยะไกล ในขณะนี้เสือโคร่งเบงกอลตัวเต็มวัยพูดกับแวงหมั่งอย่างเย็นชาว่ามาดูกันว่าคุณจะช่วยพวกมันได้จริงๆไหม ด้วยเหตุนี้เสือโคร่งเบงกอลตัวเต็มวัยจึงสั่งหมีที่อยู่ข้างๆว่าคุณจัดการ แต่ก่อนที่เสือเบงกอลจะพูดจบประโยควังหอมั่งก็หมดความอดทน วังหอมั่งขยับร่างกายอันใหญ่โตของเขาและพุ่งเข้าหาเสือโคร่งเบงกอล ร่างของเขาเลื้อยอย่างรวดเร็วในขณะที่เขายกหัวงูสูงสามเมตรขึ้นและพุ่งไปข้างหน้า เสือเบงกอลตกใจรีบกระโดดหนี ในทำนองเดียวกันกอริลลาและหมีก็กระโดดหนีด้วยปฏิกิริยาตอบสนองเช่นกัน เอฟ อี งบการเงิน โอ พวกเขาระวังวังหอมั่งมาโดยตลอดดังนั้นพวกเขาจึงตื่นตัวตลอดเวลา ดังนั้นพวกเขาจึงหลบโดยจิตใต้สำนึกโดยสัญชาตญาณ วังหอมั่งไม่แปลกใจเลยที่การโจมตีของเขาล้มเหลว เขาละทิ้งเป้าหมายทันทีเขาบิดร่างอันมหึมาของเขาไปรอบๆแล้วพุ่งเข้าหากอริลลาและหมีแทน ท้ายที่สุดเสือเบงกอลก็เร็วเกินไป อย่างน้อยที่สุดวังหอมั่งก็ไล่ตามไม่ทัน ดังนั้นหวังหมั่งจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่หมีและกอริลลา หัวใจของเสือเบงกอลตัวเต็มวัยจมลง เขารู้ว่าวังหอมั่งวางแผนที่จะกำจัดเพื่อนร่วมทีมสองคนของเขาก่อน อย่างไรก็ตามเขายังมีโอกาส เขาต้องฆ่าเสือชีต้าหวังเถิงและพุดเดิ้ลตัวน้อยในเวลาที่สั้นที่สุด เขาสามารถฆ่าพุดเดิ้ลตัวน้อยได้ทุกเมื่อ แต่ความเร็วของเสือชีต้าทำให้เขาปวดหัว ดังนั้นเสือเบงกอลจึงเยาะเย้ยเสือชีต้า ถ้าคุณวางแผนที่จะถ่วงเวลาจะไม่มีใครสามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะสู้กับฉันจนตายหรือไม่ก็ไม่มีใครทำภารกิจสำเร็จ วังเต็งกัดฟันและพูดว่าก็ได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงคำรามและพุ่งเข้าใส่เสือโคร่งเบงกอล แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะเสือโคร่งเบงกอลได้ แต่เขาก็ต้องอดทนต่อการโจมตีที่ดุร้ายของเสือ เมื่อวังหอมั่งจัดการเสือเบงกอลและสมาชิกอีกสองคนเสร็จเขาก็จะชนะภารกิจนี้ สำหรับพุดเดิ้ลตัวน้อยเธอหายไปนาน ดังนั้นหวังเต็งจึงไม่กังวลว่าทีมของพวกเขาจะถูกกำจัด ในชั่วพริบตาการสู้รบครั้งใหญ่กำลังจะปะทุขึ้นในป่า เสือโคร่งเบงกอลตัวเต็มวัยทะเลาะกับเสือชีต้า ในอีกด้านหนึ่งหมีซึ่งถูกแวงหมั่งไล่ล่าไปรอบๆก็โกรธเช่นกัน จุดๆๆเขารู้สึกว่าหวังหมั่งกำลังดูถูกเขา หวังหอมั่งคิดว่าเขารังแกง่ายที่สุด มิฉะนั้นงูเหลือมจะไล่ตามเขาแทนที่จะเป็นกอริลลาทำไม กูจะเอามึงไป ด้วยเสียงคำรามหมีพุ่งเข้าใส่แวงหมั่งอย่างบ้าคลั่ง แทนที่จะกลัว หวังหมั่งรู้สึกยินดีกับปฏิกิริยาของหมี เขายังเหวี่ยงร่างของเขาและกระโจนใส่หมีทันที เมื่อปากที่เต็มไปด้วยเลือดของแวงหมั่งเข้าใกล้เขาหมีตัวนี้ก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว เขาหลบการโจมตีของแวงหมั่งและจับหัวงูด้วยสองขาหน้าของเขาจากนั้นเขาก็เริ่มขย้ำหวังหมั่ง เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการที่จะกัดหัวของแวงหมั่ง ปัญหาคือร่างกายของแวงหมั่งนั้นใหญ่เกินไป จุดๆๆหัวงูนั้นหนากว่าเอวคนด้วยซ้ำมันเป็นส่วนที่หนาที่สุดของร่างกาย ดังนั้นการตะปบอย่างบ้าคลั่งของหมีทำได้เพียงทำให้วังหอมั่งกลายเป็นคราบเลือด อย่างไรก็ตามเมื่อเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่มาจากร่างกายของเขา วังหอมั่งก็โกรธมาก เขาใช้ทักษะของเขาโดยไม่ลังเล สุดยอดการรักษาตัวเอง พื้นผิวกลายเป็นหิน หลังจากใช้ทักษะทั้งสองแล้วความกล้าหาญในการต่อสู้ของแวงหมั่งก็ถึงจุดสูงสุดทันที บทที่ สิบแปด ทักษะที่ให้ภูมิคุ้มกันได้จริงหรือ นอกจากนี้การป้องกันของแวงหมั่งยังเพิ่มขึ้นสูงสุดในทันที เนื้อและเลือดของเขาแข็งราวกับหิน ในขณะเดียวกันบาดแผลที่เกิดจากหมีก่อนหน้านี้ก็หายเป็นปกติอย่างเห็นได้ชัด หมีเบิกตากว้างตกใจและโกรธ มันเหลือเชื่อเกินไป กลับทำให้เรื่องแย่ลองอ เขาได้กัดและฉีกเนื้อของแวงหมั่งก่อนหน้านี้ทิ้งบาดแผลไว้บนร่างกายของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเขากัดลงไปตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขากำลังเคี้ยวหินแข็งๆมันทำให้ปวดฟัน นอกจากนี้หมีตัวใหญ่ไม่ใช่สัตว์จริงๆ เขาเป็นมนุษย์ตั้งแต่แรกดังนั้นเขาจึงรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ งูหลามวังมั่งต้องมีทักษะพิเศษ มันไม่ใช่สัตว์ป่าที่สามารถต่อสู้ได้ด้วยสัญชาตญาณเท่านั้น เจ้าหมีตกใจมาก อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังงุนงง ก่อนที่เขาจะตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างกายขนาดใหญ่ของแวงหมั่งก็โอบรอบตัวเขาแล้ว เมื่อหมีกลับมารู้สึกตัวและพยายามดิ้นรนด้วยความกลัว มันก็สายไปเสียแล้ว แวงหมั่งค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของเดดบายของเขา หมีอดไม่ได้ที่จะกรีดร้องอาร์เสียงกรีดร้องอย่างน่าสมเพชของมันมาพร้อมกับเสียงกระดูกที่แตกเป็นเสียงเสียงมันขนหัวลุก ขณะที่หวังหมั่งบีบเขาแน่นร่างกายของหมีก็เริ่มบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยว ในขณะเดียวกันหมีก็เริ่มมีเลือดออกจากปากและจมูก การแสดงออกที่เจ็บปวดของเขากลายเป็นเรื่องน่ากลัวและบิดเบี้ยว อวัยวะภายในของเขาเสียหายอย่างเห็นได้ชัดอาความเจ็บปวดแทนที่หมีคำรามด้วยความโกรธและต่อสู้ครั้งสุดท้าย เขายังรู้ว่าเขากำลังจะถูกทำเพื่อ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเพิ่มมูลค่าให้สูงสุด แม้ว่าเขาจะตายเขาก็จะกัดแวงหมั่งอีกสองสามครั้งเพื่อระบายความเกลียดชังของเขา หลังจากที่เขาใช้ความสามารถในการเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดความเจ็บปวดในร่างกายของเขาก็หายไปในทันที จากนั้นเขาก็กัดแวงหมั่งด้วยความคลั่งไคล้และแสดงอาการบ้าคลั่งครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามหมีรู้สึกได้ว่าสติของเขาค่อยๆเลือนหายไป ทันใดนั้นกอริลลาที่อยู่อีกฝั่งก็พุ่งเข้ามาชนกับก้อนหินก้อนใหญ่ เขาถือหินก้อนใหญ่และเหวี่ยงมันอย่างรุนแรงไปที่วังมังกรพร้อมกับคำราม ฉันจะฆ่าคุณ ปล่อยเขา กอริลลาที่โกรธเกรี้ยวพยายามใช้การโจมตีที่รุนแรงของเขาเพื่อทำให้แวงหมั่งปล่อยเพื่อนร่วมทีมของเขา อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะทุบหินใส่งูอย่างไร ความเสียหายที่เขาสร้างให้กับแวงหมั่งก็จำกัดมาก ตรงกันข้ามกับที่เขาคาดไว้งูเหลือมยักษ์ไม่ได้ถูกลดขนาดลงจนเหลือแต่เลือด สิ่งนี้ทำให้กอริลลาตกใจ เป็นไปได้ไหมว่าไททันไพทอนต่อหน้าเขามีทักษะเช่นกัน ที่เขาไม่รู้คือ วังหอมั่งไม่ได้มีแค่ทักษะ เขามีทักษะค่อนข้างน้อย ปัจจุบันวังหอมั่งได้ใช้สองทักษะและความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาก็ระเบิดทันที แน่นอนวังหอมั่งดูเหมือนจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เขาไม่มีภูมิคุ้มกันต่อความเจ็บปวด เขาไม่มีทักษะในการต้านทานความเจ็บปวดเขาอาศัยความมุ่งมั่นของเขาที่จะอดทนต่อความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นการกัดของหมีหรือการทุบของกอริลลาทั้งคู่ต่างสร้างความเจ็บปวดให้กับแวงมัง ในเวลาเดียวกันวังมังโกรธมาก มันยังทำให้เขาคลั่งไคล้กระหายเลือดและดุร้ายมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามแวงมังไม่สนใจลิงกอริลลาตั้งแต่ต้นจนจบ กลับกันเขาขดตัวที่ยาวของเขาทั้งหมดนี้เพื่อที่เขาจะได้กำจัดหมี ในที่สุดร่างกายของหมีก็บิดเบี้ยวผิดรูป แม้หลังจากยืนยันว่าหมีตายสนิทแล้ว วังหอมั่งก็กัดฟันใส่มันเพื่อความปลอดภัย หลังจากนั้นแวงหมั่งก็ปล่อยร่างของหมีอย่างช้าๆ จากนั้นหวังหอมั่งพยายามเลื้อยไปหากอริลลาและทำแบบเดียวกันกับมัน จุดๆๆอย่างไรก็ตามหลังจากเห็นสิ่งทั้งหมดแล้วกอริลลาก็ขว้างก้อนหินออกไปอย่างชาญฉลาดในทันที หลบการโจมตีของแวงมัง เขารู้ว่าเมื่องูจับเขาเขาก็จะจบลงเหมือนหมี เมื่อเรียนรู้บทเรียนของเขาแล้วกอริลลาก็ไม่กล้าเข้าใกล้วังหอมั่งเลย ในขณะเดียวกันเมื่อหมีตาย วังเต็งเสือเบงกอลและกอริลลาได้ยินการแจ้งเตือนจากบีสก็อตสเปซ ผู้เล่นเชนฉานถูกกำจัดเนื่องจากปัจจัยภายนอก นอกจากหวังหมั่งแล้วคนอื่นๆก็ได้ยินการแจ้งเตือน ให้ตายเถอะ กอริลลามาจัดการกับหวังเต็ง ฉันจะจัดการกับงูเหลือมตัวนี้ เสือเบงกอลที่อยู่ห่างออกไปคำรามด้วยความโกรธเมื่อรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาเสียชีวิต เขาต่อสู้กับหวังเต็งและเขามักจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าเขามีข้อได้เปรียบเหนือวังเต็งอย่างท่วมท้น บาดแผลบนร่างกายของเสือชีตาไหลเป็นข้อพิสูจน์ถึงเรื่องนั้น จุดๆๆอย่างไรก็ตามเพื่อนร่วมทีมของเขาทำให้เขาผิดหวังวังหอมั่งใช้เวลาไม่นานในการฆ่าเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งของเขา ดังนั้นเสือเบงกอลจึงตัดสินใจจัดการกับวังหอมั่งด้วยตนเอง เขารู้ว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับลิงกอริลลาที่จะจัดการกับหวังเต็ง ตามที่คาดไว้หลังจากได้ยินคำพูดของกัปตันเสือเบงกอล กอริลลาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาทำอะไรไม่ถูกกับวังหอมั่งอย่างแท้จริง ถ้าเขาไม่ระวัง เขาจะตาย ตอนนี้เขาได้ยินว่ากัปตันของเขากำลังจะจัดการกับหวังหมั่งเขาก็มีความสุขโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเขายังคงเตือนกัปตันอย่างระมัดระวังว่าระวังกัปตันผู้ชายคนนี้มีความสามารถในการกลายเป็นหินและความสามารถในการรักษาตัวเองที่ยอดเยี่ยม ความเร็วในการรักษาตัวเองของเขาช่างน่ากลัวและพื้นผิวของร่างกายเขาอาจแข็งราวกับหินได้ เสือโคร่งเบงกอลเตรียมพร้อมทางจิตใจแล้วแต่เมื่อเขาได้ยินคำเตือนของกอริลลาหัวใจของมันก็จมดิ่งลงไปอีก เขาไม่คาดหวังว่างูหลามตัวนี้จะรับมือได้ยากกว่าที่เขาคิดไว้ ยิ่งกว่านั้นเขาไม่รู้ว่าหวังหมั่งมีความสามารถอื่นที่เหนือกว่าหรือไม่ แค่ความสามารถในการรักษาตัวเองที่ยอดเยี่ยมเพียงอย่างเดียวก็น่ากลัวแล้ว มันเป็นทักษะที่ทำให้เขามีภูมิคุ้มกัน เขาประเมินว่าตราบใดที่เขาไม่สามารถโจมตีงูเหลือมตัวนี้ให้ตายได้ มันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับพวกเขาที่จะฆ่างู ไม่มีการปฏิเสธพลังที่แท้จริงของทักษะนั้น แม้แต่เสือโคร่งเบงกอลก็รู้สึกปวดหัวเมื่อรู้เรื่องนี้ เขาไม่เข้าใจว่างูหลามป่าที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นผิดปกติได้อย่างไร อันที่จริงมันคงไม่เป็นการเกินจริงหากจะบอกว่างูหลามกำลังโกง บทที่ สิบเก้า กำจัดเสือเบงกอลได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นในสายตาของเสือโคร่งเบงกอลวังหอมั่งจึงน่ากลัวและผิดปกติมากกว่ามังกรบ้าอยู่แล้ว อย่างน้อยที่สุดแมดดราก้อนก็ไม่มีทักษะที่เสียหาย แม้ว่าเขาจะไม่มีความมั่นใจมากนักในการจัดการกับงูหลามที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาพร้อมที่จะทำภารกิจล้มเหลวด้วยซ้ำ ยังไงก็ตาม เขาต้องการเห็นว่าวังหอมั่งแข็งแกร่งเพียงใด เมื่อเขามาถึงหน้าวังหอมั่งไม่กี่เมตร เขาก็ก้าวไปทีละก้าวและมองหาโอกาสที่จะโจมตี อย่างไรก็ตามแวงหมั่งไม่มีความอดทนที่จะเสียเวลากับเสือโคร่งเบงกอลอีกต่อไป ท้ายที่สุดแล้วแวงหมั่งก็เป็นสุดยอดนักล่า เขาไม่กลัวอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้แวงหมั่งจึงรีบวิ่งไปหาเสือโคร่งเบงกอลอย่างรวดเร็ว เมื่อเผชิญกับปากที่ดุร้ายของงู เสือโคร่งเบงกอลรีบกระโดดหนีไปไม่กี่เมตร วังหอมั่งใช้เวลาของเขาและกระโจนอีกสองสามครั้ง พฤติกรรมยั่วยุดังกล่าวทำให้เสือเบงกอลโกรธมาก ให้ตายเถอะ ฉันต้องการเห็นว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน ด้วยเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เสือโคร่งเบงกอลหันกลับมาและพุ่งตรงไปหาแวงหมั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นฉากนี้หวังหมางก็หัวเราะในใจ เขารู้ว่าเสือเบงกอลตัวนี้โกรธมาก เมื่อเสือหมดสติและเข้ามาหาเขาด้วยการละทิ้งเช่นนี้ เสือก็ตายอยู่ดี หากเสือโคร่งเบงกอลเลือกที่จะต่อสู้กับเขาแบบตัวต่อตัว หวังหอมั่งคงหมดหนทางจริงๆ เมื่อเห็นเสือโคร่งเบงกอลพุ่งเข้ามาหาเขา หวังหอมั่งจงใจเปิดเผยช่องว่างในการป้องกันของเขา เสือเบงกอลกัดเขาในทันที วังหอมั่งจึงฉวยโอกาสสกัดหลังคอของเสือโคร่งเบงกอลในขณะเดียวกัน เขี้ยวพิษของมันก็เริ่มฉีดพิษเข้าไปในตัวของเสือ หลังจากที่แวงหมั่งกัดมันเสือเบงกอลก็ฟื้นคืนสติและรู้ทันทีว่ามันทำพลาดไปแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อเขาต้องการหนีเขาก็ตระหนักว่าหวังหมั่งยังคงเกาะติดเขาอยู่ได้รับการตรวจสอบแล้วซี มอม้า เขาไม่สามารถหลบหนีได้ วิ่งรนอย่างไรก็เปล่าประโยชน์ ไม่เพียงเท่านั้นวังหอมั่งยังใช้สายมรณะแล้ว ร่างกายที่ใหญ่โตของเขาพันรอบเสือโคร่งเบงกอลได้อย่างง่ายดายราวกับมัดเขาด้วยเชือก ในเวลาเดียวกันเสือเบงกอลก็ส่งเสียงคำรามอย่างช่วยไม่ได้ จากนั้นเขาก็ดุร้ายยิ่งขึ้น เขาเปิดปากที่เปื้อนเลือดของเขาและกัดร่างของแวงหมั่งไม่ยอมปล่อยเลย เห็นได้ชัดว่าเสือโคร่งเบงกอลตัวนี้รู้ว่าตอนนี้มันกำลังจะตายเพราะตกลงไปในขดของงูเหลือม และเขาก็พูดถูก สิ่งที่ทำให้เสือเบงกอลหวาดกลัวยิ่งกว่าคือ เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเขา นี่มันผลของพิษชัดๆ ความเจ็บปวดจากพิษที่ก่อความเสียหายในร่างกายของเขาทำให้เขาสูญเสียเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้ ในไม่ช้าเขาก็คลายปากออกอย่างอ่อนแรงขั้นตอนนี้สั้นมากเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งแวงหมั่งฆ่าเสือเบงกอลภายในไม่กี่นาที ความจริงแล้วร่างของเสือโคร่งเบงกอลถูกบดขยี้จนหมดสิ้น ในเวลาเดียวกันเสือชีตาไหลและกอริลลาซึ่งกำลังต่อสู้นองเลือดอยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงแจ้งเตือนจาก Beast God Space ผู้เล่นเบงกอลไทเกอร์ถูกฆ่าและกำจัดโดยปัจจัยภายนอก แม้ว่าเขาควรจะต้องต่อสู้กับการต่อสู้ที่โหดร้าย แต่แวงเทงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเมื่อได้ยินการแจ้งเตือนเย็นชา ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพแย่มาก ในความเป็นจริงหลายส่วนของร่างกายของเขาถูกทำลายโดยกอริลลา ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้ว่าเขาชนะแล้ว นี่เป็นเพราะงูเหลือมจะมาช่วยเขาในไม่ช้าและฆ่ากอริลลาที่น่ารังเกียจนี้ได้อย่างง่ายดาย มันเกิดขึ้นตามที่เขาคาดไว้ หลังจากที่แวงหมั่งฆ่าเสือเบงกอลแล้วเขาก็ไม่รีบร้อนที่จะกินเสือและหมีที่อยู่ข้างหน้ามัน วังหอมั่งเริ่มขยับร่างกายเข้าหากอริลลาแทน แม้ว่ากอริลลาต้องการล่าถอยแต่แวงเถงก็หยุดเขาไว้ ในขณะนี้พวกเขาสองคนอยู่ในทางตัน เสือชีต้ากำลังกัดแขนข้างหนึ่งของกอริลลาจนขาดวิ่น จุดจุดจุดกอริลลาก็โกรธเช่นกันมันตีหัวเสือดาวจนเลือดอาบ เมื่อเห็นฉากนี้หวังหมั่งรีบวิ่งไปและกระโจนไปข้างหน้าทันทีพร้อมกับอ้าปากที่เปื้อนเลือด ขณะที่กอริลลาเฝ้าดูด้วยความตกใจและโกรธจัดวังหอมั่งก็กัดฟันเข้าที่ไหล่ของกอริลลา อาไอ้คุณ ฉันจะสู้ให้ตาย กอริลลาคำรามด้วยความเจ็บปวด เขาเลือกที่จะเลิกกัดแวงหมั่งแทนที่จะทุบหัวของแวงหมั่งอย่างเดือดดาล น่าเสียดายที่การโจมตีของเขาไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับแวงหมั่งมากนัก ไม่เพียงเท่านั้นวังหอมั่งยังยกกอริลลาขึ้นไปในอากาศด้วยหัวอันมหึมาของเขา หลังจากนั้นเขาก็ฉีดพิษจากร่างกายเข้าไปในระบบของกอริลลา จากนั้นแวงหมั่งก็เหวี่ยงเขาออกไปอย่างไร้ความปราณี ทุบเขาลงกับพื้น ขณะที่หวังหมั่งกำลังจะกำจัดกอริลลาตัวนี้ วังเต็งเสือชีตาไหลพูดทันทีว่าเอามันมาให้ฉัน ฉันจะได้รับคะแนนหลังจากฆ่าเขา จุดจุดจุดแวงหมั่งพยักหน้าและส่งลิงกอริลลาให้กับแวงเถง จากนั้นวังมั่งบิดร่างกายของเขาและเริ่มกลืนกินหมีตัวใหญ่ แม้ว่าหมีตัวนี้จะถือว่าตัวใหญ่สำหรับหวางหอมั่งแต่เขายังสามารถกลืนมันได้ทั้งตัวโดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกยัดจนตาย ดังนั้นแวงหมั่งจึงเปิดปากที่เปื้อนเลือดของเขาและกลืนมันเข้าไปภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของแวงเถงและพุดเดิ้ลตัวน้อย ในเวลาเดียวกันเสียงของระบบก็ดังขึ้นติ๊งขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่กินหมีกลายพันธุ์คุณได้รับ แปดร้อย คะแนนวิวัฒนาการ หลังจากได้ยินเสียงในใจของเขาหวังหมางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย นี่เป็นเพราะเสือเบงกอลตัวนี้ไม่ได้หนัก แปดร้อย ปอนด์แต่มันทำให้เขามีคะแนนวิวัฒนาการ แปดร้อย คะแนน อย่างไรก็ตามหวังหมั่งรีบคิดถึงความเป็นไปได้สมาชิกของ Beast God Space อาจแตกต่างออกไป มิฉะนั้นระบบจะไม่ระบุว่าเป็นเสือเบงกอลกลายพันธุ์ นอกจากนี้คะแนนวิวัฒนาการที่ได้รับจากระบบยังเป็นสิ่งที่ดีสำหรับแวงหมั่ง ดังนั้นวังหอมั่งจึงกลืนเสือโคร่งเบงกอลที่เหลือ แม้ว่าเสือโคร่งเบงกอลตัวนี้จะไม่ใหญ่นักแต่ก็ยังนำหน้าหมีไปหลายไมล์ ดังนั้นวังหอมั่งจึงได้แต่กลืนกินมันเป็นชิ้นๆถึงอย่างนั้นก็ใช้เวลาไม่นาน ในเวลาเดียวกันหลังจากที่แวงหมั่งกินเสือเบงกอลแล้วเสียงของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่กินเสือเบงกอลกลายพันธุ์และได้รับคะแนนวิวัฒนาการ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน หลังจากได้ยินเสียงของระบบหวังหมั่งก็คิดกับตัวเองว่าเหมือนที่ฉันคิดเลย การกลืนกินสมาชิกของ Beast God Space ทำให้เขาได้รับคะแนนวิวัฒนาการมากมาย มากกว่าสิ่งใดที่เขาจะได้รับจากการกินสัตว์ทั่วไป